สวัสดีครับ กฎแห่งกรรมปัจจุบันมันเห็นชัด คนไม่ซื่อถือสัตย์เป็นนิสัย ก็จะเกิดผลแห่งกรรมที่ทำไว้ ใครจะเชื่อหรือไม่ไม่ฉันทา กฎหมายไทยใครเขียนหน้าเอียนไหม มาตรฐานคืออะไรใครให้ค่า ทฤษฎีความรู้ภูมิปัญญา ดูคล้ายหลงตรงอัตตาน่าห่วงใย ถ้าทีฮูก็ทีฮูดูให้ถ้วน ลองประมวลทวนประเมินก่อนเดินไหม จะวางแผนจะพูดจะคิดควรอย่างไร ต้องอย่าปล่อยทำตามใจมันไม่ดี ถ้าสุขุมรอบคอบคิดรอบด้าน ทั้งเหตุผลหลักการและศักดิ์ศรี ต้องอยู่อย่างคนคิดชอบประกอบดี จะไม่มีครหาเมื่อขาลง อย่าพะวงผลพลวงอย่าห่วงหา คนรุ่นใหม่ที่ตามมาจะไม่หลง ปล่อยเขาทำดูเขาไปอย่างซื่อตรง สรรพสิ่งจะมั่นคงทำรงไทย จงปล่อยมือปล่อยวางอย่าปริมปลื้ม ขอให้ลืมสิ่งที่ผ่านอย่าหวั่นไหว ปล่อยให้เขาร่วมกันสร้างอย่างตั้งใจ ขอเพียงเราเอาใจใส่ไม่มูฟออนครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ ทำบุญอย่างไรก็จะมีความสุขเท่านั้น ยิ่งทำมากเท่าไรก็จะยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้นไป มีความสุขภายในจิตใจจะไม่มีความเบื่อหน่าย เพราะเป็นของจริงของแท้ของดีจริงๆ กฎหมายอาจจะไม่ค่อยยุติธรรม แต่กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอครับ